ครับ นี่บ้านจันดุมนะครับ ตำบลใหม่อำเภอโนนสูง ทางเข้าบ้านดีครับ ดูบ้าน บ้านจันดุม เป็นบ้านดินบ้านไม้เอ้ไม่ใช่บ้านบ้านปูนบ้านไม้นะครับ สองชั้นเริ่มชั้นเดียวเบื้องก็ ทางดีครับทางดี การเป็นเส้นเหลืองห้าม ถ้าเลนเหลืองนี่ห้ามห้ามแซง ก็ผสมบ้านจันดุมครับ ตำบลใหม่ ก็ ตอนนี้เริ่มฝนตกนิดหน่อยครับ พอมียาให้งัวกิน บ้านช่องอ๋อ ก็ ก็ดีครับ ชั้นเดียวสองชั้นบ้านนี้สวยครับ ปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านนะ อันนี้ก็ต้นไม้เชิงเขียวครับตกได้ทีสองทีแล้วก็ไปเชิงแลแล้วก็แลแล้วแหละ บ้านจันดุม ตำบลใหม่ ครับตำบลใหม่ เข้าไป อืม โอ้ตอนนี้เห็นบ้าน บ้านไม้ไม่ค่อยเห็นนี่มีสระน้ำใหญ่ๆครับโอ้บัวขาวบัวหลวงสีขาว เต็มครับ สาลายในตั้ม มีก๋วยเตี๋ยวด้วย ข้างหน้าคือวัดจันดุมครับตอนนี้มีสนามออกกำลังกายนิดหน่อย ดีครับบ้านโอ้บ้านนี่งาม เนี่ยจันดุมเขาวันนี้มีงานวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมครับมีงาน งานไหนล่ะ งาน งานยกอะไรยกวัดเขาเรียกอะไรนะ ของหลวงพ่อนะครับอ่าไปเยี่ยมวัดตั้งนอเนี่ยวัดอย่างใหญ่ครับ สวยครับสวยครับ มีห้องน้ำดีครับ โอเคครับไปเยี่ยมวัดจันดุมครับ เยี่ยมบ้านก็มาร่วมงานบุญครับ ยก
วาสัตมนุสสาเว
ครับสวัสดีครับ